ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้าน MAM Sticker Lampang นะคะ วันนี้มีรถ Toyota Revo ค่ะ ตัวรุ่นล่าสุดนะคะ เป็น Z Edition นะคะ เป็นรถแคปมาใส่ฝาปิดกระบะค่ะ ของ แครี่บอย นะคะ ฝาปิดกระบะตัวนี้ต้องสั่งทำสีตามตัวรถนะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาสั่งก่อนล่วงหน้านะคะ ตัวนี้เป็นรถแคปนะคะ ลูกค้า อ่า เป็นของ แครี่บอย ตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้าส่วนหน้านะคะ ก็จะมีตัวสวิตช์ตัวนี้ให้นะคะ ก็จะกดลงข้างล่างนะคะ กดลงเป็น สี่สิบห้า องศาลงไปก่อนนะคะ อ่า ก็จะปิดลงมา สี่สิบห้า องศาก่อนนะคะ เป็นไฟฟ้า แล้วข้างหลังจะเป็นระบบโช้คค่ะ อ่า น้องเขาต้องดึงลงมาค่ะ ใช้เชือกดึงลงมา เออ ดึงลงมาจ้ะ คือมันสูงนะคะ ลูกค้า ก็จะมีเชือกให้นะคะ ปิดลงมาปกติเลย ใช่ ปิดลงมาปกติเลยนะคะ อ่า แล้วจะมีตัวกุญแจล็อกตัวนี้ให้นะคะ จะเป็นสไลด์ออกมานะคะ แล้วก็ใช้กุญแจบิดล็อกเหมือนเหมือนประตูบ้านปกติค่ะ บิดล็อกนะคะ แล้วก็สไลด์ปิดนะคะ อ่า ก็จะไม่สามารถเปิดได้นะคะ เวลาเราจะเปิดใช้งานเราก็คลายล็อกนะคะ อ่า คลายล็อก แล้วก็ปิดสไลด์กลับเข้าไปอย่างเดิมนะคะ แล้วก็หมุนค่ะ
เอาไปหลอกคนหัว
อ่า ไปล็อกใหม่ คลายล็อกนะคะ คลายล็อกค่ะ อ่าแล้วก็ดันขึ้นนะคะ ก็จะเป็นระบบโช้คปกตินะคะ ข้างในจะมีสวิตช์ไฟให้ด้วยนะคะ เพื่อเอาไว้ส่องของเวลากลางคืนนะคะ อ่า เปิดไฟให้ด้วยนะคะ อ่า เวลาเอาข้างบนขึ้นนะคะ ปรับให้เสมอเก๋งก็กดขึ้นมานะคะ ก็จะกระดกขึ้นมาเลยนะคะ เป็นหลังคานะคะ มีลูกค้าถามว่าเปิดอย่างนี้แล้ววิ่งได้ไหมวิ่งได้ค่ะ เพราะมันมีตัวล็อกอยู่นะคะ สามารถเปิดอย่างนี้แล้ววิ่งก็ได้นะคะ สนใจสินค้าก็อย่าลืมแวะมาที่ MAM Sticker Lampang นะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ